มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รีเซ็ตองค์กรใหม่ ปลดพนักงานการบินไทย หกพัน คน พักหนี้ สองแสนล้านค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวได้รับรายงานนะคะว่า เมื่อการบินไทยเข้าฟื้นฟูตามพรบล้มละลาย จะหยุดการจ่ายหนี้ทุกอย่างและรีเซ็ตทุกอย่างใหม่ เช่น มูลหนี้ พนักงานกว่า สองหมื่น คน ที่จะต้องปลดอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หกพัน คน โดยจ่ายค่าชดเชย สิบ เดือนตามกฎหมายแรงงาน ปรับโครงสร้างบริษัท เส้นทางบินทุกอย่างต้องผ่านความเห็นชอบจากเจ้าหนี้ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาดำเนินการฟื้นฟูประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงระหว่างนี้ การบินไทยจะต้องมีเงินสดเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียน และค่าดำเนินการเช่น จ่ายเงินเดือนพนักงาน อาจจะต้องกู้เงินหรือว่าเพิ่มทุนประมาณ สองหมื่น ล้านบาท เพื่อให้บริษัทเดินหน้าต่อและอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ทางการบินไทยยืนยันว่าจะมีเงินสดอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำมาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานได้ค่ะ แผนฟื้นฟูทางบอร์ดแล้วก็ผู้บริหารชุดใหม่ ต้องเป็นผู้ทำร่วมกับเจ้าหนี้ เมื่อเข้ากระบวนการฟื้นฟูแล้วต้องลดสัดส่วนผู้ถือหุ้น เจรจาลดหนี้กับเจ้าหนี้ไทยแล้วก็ต่างชาติ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนพร้อมเจรจาหมดค่ะ เพราะว่าธุรกิจการบินซบเซาทั่วโลก จนรู้มูลหนี้สุดท้ายแล้วนะคะ จะมาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหนี้เป็นทุนหรือไม่ เช่น คลังมีหนี้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หนี้สหกรณ์อีก หกหมื่น ล้านบาท จะแปลงหนี้ให้เป็นทุนหรือไม่ค่ะ ข้อมูลวิเคราะห์สถานภาพทางการเงินของการบินไทยระบุนะคะว่า ฐานะการเงินของการบินไทยอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ ต้องพิจารณาแนวทางแก้ปัญหาสภาพคล่องในระยะสั้น และฟื้นฟูกิจการในระยะยาวโดยด่วนค่ะ เนื่องจากขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องทำให้ขาดเสถียรภาพทางการเงินนะคะ และผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้คาดการณ์ว่าปี สองห้าหกสาม การบินไทยจะมีผลขาดทุน ห้าหมื่นเก้าพันหกสิบสอง ล้านบาท ขณะที่ตัวเลขหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ สองแส นหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ และจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ขณะที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกระแสเงินสดของบริษัทจะหมดในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม ค่ะ นายศักดิ์สยามกล่าวนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าการดำเนินการฟื้นฟูมี สิบ ขั้นตอน หลังจากนี้กระทรวงการคลังต้องลดสัดส่วน การถือหุ้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการบินไทยจะเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาล ตั้งคณะทำงานเพื่อเจรจาเจ้าหนี้ เมื่อศาลรับคำร้องส่งหมายให้เจ้าหนี้ จะทำให้การบินไทยได้รับความคุ้มครองตามมาตรา เก้าสิบ ทับ หนึ่งสอง ประชุมเจ้าหนี้อนุมัติผู้จัดทำแผน จากนั้นนะคะศาลตั้งผู้ทำแผนเพื่อเสนอแผนฟื้นฟูกิจการ จัดประชุมเจ้าหนี้อนุมัติแผนดำเนินการปรับปรุงแผนฟื้นฟู ศาลพิจารณาเห็นชอบด้วยแผนแต่งตั้งผู้บริหารแผน และดำเนินการตามแผนฟื้นฟู ซึ่งถึงเวลาแล้วที่การบินไทยจะต้องปรับตัวและมีการเอ็กซเรย์ปัญหาต่างๆ ทุกด้านให้มีความถูกต้อง เช่นการบริหารจัดการ คมนาคมและเสนอชื่อบุคคลประมาณ สิบห้า คน ที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านต่างๆ เช่น ด้านบุคคล การเงินบริหาร การบินที่ปราศจากการแทรกแซง ให้เป็นผู้จัดทำแผนโดยจะเสนอชื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พิจารณาภายในสัปดาห์หน้า จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด คาดว่าก่อนมิถุนายนนี้จะยื่นฟื้นฟูต่อศาลได้ทั้ง สิบ ขั้นตอนนี้ จะใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีค่ะ ส่วนจะหยุดออกจากแผนฟื้นฟูเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับผู้จัดทำแผนและก็การบินไทย แต่จากโมเดลของสายการบิน Japan Airlines ใช้เวลา สิบสี่ เดือน ออกจากการฟื้นฟูนะคะ และกลับมามีกำไรปีละ สองพัน ล้านเหรียญ ทั้งหมดนี้ที่ทำเป็นสิ่งที่เรามีต้นแบบ และมีการวิเคราะห์มาเป็นอย่างดี ไม่ได้ต้องการทำลายการบินไทย อย่าตื่นตระหนกเพราะเป็นกันทั่วโลกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ